วันนี้แม่บ้านทำหมี่กะทิ สูตรอร่อยเข้มข้น ทำกินง่ายๆเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยพอดี เปรี้ยวหวานเค็ม หอมกระเทียมเจียว ทานกับพริกทอดอร่อยสุดๆเลยค่ะ เราจะมาทำกระเทียมเจียวก่อนนะคะ กระเทียมจีนสี่หัวนำมาสับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมหมี่ขาวค่ะ หนึ่งห่อแช่น้ำให้นิ่มก่อนนำไปลวกค่ะ พอน้ำเขาเดือดก็นำไปลวกให้สุก ลวกประมาณ สิบ วินาทีค่ะ นับ หนึ่งถึงสิบ ตักขึ้นค่ะ เช็คดูสุกเรียบร้อยดีแล้วค่ะ นำไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ พอให้คลายร้อน นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วโรยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ หอมๆเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ใครจะใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กลวก หรือจะใช้เป็นขนมจีนก็ใช้ได้นะคะ ตั้งหม้อใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ให้เขาเดือดดีนะคะ กะทิแตกมันนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดกะทิกับพริกแกงให้หอมดีค่ะ เสร็จแล้วใส่หมูสับค่ะ บี้ๆนะคะ เกลี่ยๆให้เขาไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ เติมน้ำเปล่า ปริมาณตามความข้นที่เราอยากจะได้นะคะ นี่ค่ะ ถั่วลิสงคั่วสุก นำมาตำความละเอียดตามชอบค่ะ เต้าเจี้ยว สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ปรุงรสเบื้องต้นไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราชิมแล้วเราสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ น้ำปลาค่ะ เกลือป่นค่ะ ปรุงรสให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ รสชาติต้องออกเข้มๆหน่อยนะคะ เวลาไปทานกับหมี่จะได้อร่อยค่ะ น้ำปลาแต่ละบ้านเค็มไม่เท่ากัน น้ำตาลแต่ละบ้านก็หวานไม่เท่ากันนะคะ ส้มมะขามก็เปรี้ยวไม่เท่ากัน ต้องปรุงและชิมค่ะ ปรุงไปชิมไปนะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วก็จะใส่ไข่ค่ะ ไข่ไก่สี่ฟอง คนนะคะ ใส่เสร็จแล้วคน คนให้ไข่ไก่กระจายทั่วๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ข้นๆ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ จัดหมี่วางลงจานค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียว ตักราดเลยค่ะ อืม กลืนน้ำลายเลยนะคะ โรยด้วยต้นหอมผักชี พริกทอด กระเทียมเจียว อร่อยมากๆค่ะ ทานกับผักนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ทำกินง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ